ทำอย่างไรที่เราจะทำให้นักเรียน และเยาวชนนั้นเรียนในสิ่งที่ชอบ ทำงานในสิ่งที่ใช่ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สิ่งนี้คือเป้าหมายของการจัดการศึกษาในทุกระดับ ที่กระทรวงศึกษาธิการมองภาพว่า เราจะทำอย่างไรให้ผู้เรียนนั้น จบไปแล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ด้วยกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้น ในคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงสถานการณ์ของโลกในการจัดการศึกษา แน่นอนครับในคลิปนี้ที่ อยากจะพูดคุยกับทุกๆท่านก็คือว่า รูปแบบและหลักสูตรในการจัดการศึกษาเนี่ยในยุคปัจจุบัน จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นเพราะนั้นการเรียนการสอนผู้บริหารสถานศึกษาก็ต้องมาปรับ mindset ของคุณครูในการจัดรูปแบบการเรียนการสอน แต่เราไม่ได้ทิ้งเรื่องของมาตรฐานหลักสูตรนะครับเพราะว่าในกระบวนการ teaching method เนี่ยก็คือวิธีการสอนในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เรากล่าวไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ว่า VUCA World นั้น เด็กมีความแตกต่างเฉพาะบุคคลเยอะเพราะฉะนั้นรูปแบบการสอนก็สามารถทำได้ หลากหลายรูปแบบแต่ในการควบคุมมาตรฐานนี่สำคัญ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอนในยุคต่อไปก็คือ นอกจากแผนการสอนที่หลากหลายแล้ว ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของ active learning ให้ผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด นะครับเกิด create งานขึ้นมา และส่วนที่สามเป็นสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการวัดและประเมินผล รูปแบบการวัดประเมินผลมันมีหลากหลายรูปแบบที่เราเรียนมาเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ก็ต้องแตกต่างหลากหลาย ย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องของ teaching method นั้นเราบอกว่ามันมีหลายรูปแบบก็จริงอยู่ แต่สิ่งสำคัญตรงที่สองในวิชาชีพครูที่เราขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของ condition of learning คือเงื่อนไขของการเรียนรู้เยาวชนจะเรียนรูปแบบไหนไม่สำคัญแต่เงื่อนไขของการเรียนรู้นี่สำคัญประเด็นต่อมาที่ผมเน้นย้ำว่าเมื่อโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีการสอนเปลี่ยนแปลงหลักสูตรก็ต้องเปลี่ยนแปลงฮะเราจัดการศึกษาในแต่ละช่วงชั้นสิ่งหนึ่งที่เราขาดไปก็คือความเหมาะสมของบริบทของพื้นที่ทุกภูมิภาค ภาคเหนืออีสานกลางใต้ หลักสูตรไม่ได้เหมือนกันหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางส่วน เด็กใต้เนี่ยควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง ป่าชายเลน น้ำทะเลปูหอยปลาต่างๆ เป็นความรู้เพิ่มเติมกับเขา ที่ผมกำลังพูดอย่างนี้ว่า ถ้าเราเติมเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้าไปกับในรายวิชาเนี่ย ผู้เรียนเขาจะเห็นภาพ เพราะการผลิตการศึกษานั้นส่วนหนึ่งไม่ได้ไปอยู่ภาคอุตสาหกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อยู่บริษัท อาจจะมาราชการอาจจะเป็นประกอบอาชีพส่วนตัว ส่วนหนึ่งเนี่ย อาจจะไม่ไปทำงานในภาครัฐหรือภาคอุตสาหกรรม อาจจะกลับไปบ้านเอาความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ไปพัฒนานำเทคโนโลยีหรือความรู้ต่างๆเนี่ยไปพัฒนาอาชีพ ในชุมชนของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองก็ได้ จึงตรงกับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีพระดำรัสกับพวกเราว่า ทำยังไงให้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติ ให้ประหยัดแล้วก็อาศัยความร่วมมือ สิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์มองเห็น ผมเองก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นในการศึกษาคุณจะเรียนวิชาชีพ จะเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์จะเรียนอาชีวะวิศวกรแพทย์แล้วแต่ แต่ถ้าคุณมีองค์ความรู้ในเรื่องธรรมชาติ ในบริบทของพื้นที่ทั้งห้าภูมิภาค ตรงนี้แหละครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ เรา นอกจากมีความรู้ความสามารถในวิชาชีพของตนแล้ว เรายังมีทักษะชีวิตที่เรียนรู้สิ่งแวดล้อม ของบ้านเรา ของตัวเราเอง และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตรงกับแนวคิดที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ตอนต้นรายการว่า เรียนในสิ่งที่ชอบ ทำงานในสิ่งที่ใช่ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ